อารมณ์เหมือนบอดี้การ์ดเจเขาเลยเนาะ
บอดี้การ์ดเจ๊
<laughs>
นั่นน่ะ โกรธไปด้วยเอ้ยมี AGV
บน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  ไปไหนแล้ววะทัน
เอ้ยรถมันจอดตรงนี้เอ้ยอยู่
เกาะแตก หมอบอยู่แน่เลยว่ะ
Enemy dropping into the AO.
เฮ้ ย
Gas is moving.
ตรงเราเลยตรงเราเลยตรงที่ซื้อเลย
มีผ่านหน้าเลย ผ่านหน้าเลยผ่านหน้าเลยผ่านหน้าผ่านหน้าผ่านหน้า
อยู่ไหนซ้ายขวา
ลงแล้วเหรอทันเดอร์
ที่ซื้อป่ะ
แถวที่ซื้อแถวที่ซื้อ
ไม่อยู่ที่ซื้อดีกว่า
นี่ไงจุดตรงนี้
ที่คนไป
นะข้างหลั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 งเลยหลังเลย
เจ๊หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
กำลังไป
โอ้โหไม่ทันไม่ทัน
เยอะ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 
เอาพี่
เอาเพื่อนไปได้แล้วหนึ่ง
เอ้ยมีรอบอีกมีรอบอีก
โอ้โห อะไรวะ
อู้
บ้านะ
โอ้โหไม่ร่วง มันจริงคมจังว่าโอ้โหเข้าทุกเม็ดเลย
มาแล้ว มาแล้วก้าวมาแล้ว
จอยนี่หว่าพี่
จอยเหรอ
จอยจอยจอยเข้าทุกเม็ดเลย
โอ้ถึงว่าล่ะอย่างคมเลย
Your squad mate was sent to the Gulag.
ก็ไหลตามตัวเลย
They'll fight for a chance to redeploy.
บ้าเอ้ย
ก็โกงไปนะ
บ้านเกมมอ
ไม่จอยก็โปรแล้ววะ
แต่มันไม่ได้มีตัวเดียวแน่ๆอะที่แน่ๆคือไม่ได้มีตัวเดียวหรอก
สองตัวเมื่อกี้
ตัวเดียว เมื่อกี้มีคนโดนเคมอตรงนี้นะ
นี่ไงสองตัว
โอเค
โอ้โห โดนสภาพเนี้ย
Your squad mate has failed.
จ่อนี่ไม่ตายเลย
They are returning to base.
โอ้โหไอ้หนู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 
ตัดเอ้ย ไอ้หนูเด็กเล่นเห รอ
Your squad mate is in the gulag now. If they survive, they redeploy.
มัน ใส่หัวหนูอ่ะ
ขึ้นมาหากูแล้ว
ใส่หน้ากากหนูอ่ะ
อยู่ชั้นล่างเปล่า
เชลล่าเมื่อกี้บ้านเมื่อกี้ใครอยู่กับเราวะบ้านเมื่อกี้
ชั้นล่างชั้นล่าง
ไอตัวนั้นน่ะเอ้ยมีรอดมามีรอดมา
Black site is clear. Area secure.
น่าอยู่ข้างบนนะพี่ตั๊ด
เนี่ยขับรถมาละ
พี่ก๊อฟดิ
อยู่บนหลังคาพี่นี่แหละที่พี่อยู่นั่นแหละ
บนแล้ว ราคาพี่ก๊อฟซื้อมีคนซื้อมีคนซื้อเราซื้อ
ซื้อ
โอเค
ซื้อแกนั่นแหละ
จัดไปจัดไป
<laughs>
คนซื้อ
เดี๋ยวดูให้ดูให้
มาแล้วมันจะมาซื้อ มาซื้อละ
โอเคเดี๋ยวลงเก็บปืนที่เดิม
ไอ้เหี้ยกระโดดยิงว่ะ
ใช่มัน
โอเคล่วง
น่าจะจอยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคน
จอยจอยจอยที่ผมบอกจอย
ง่าย
จอยแม่งกระโดดยิงได้เหรอ
ก็เข้าทุกนัดอะ
Your squad mate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment.
ดูให้เดี๋ยวดูให้ดูให้
มันไม่ธรรมดานะพี่มันเข้าทุกนัดเลยอะ
อยู่ในบ้านพี่
อยู่ชั้นล่าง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 
อยู่ในบ้านพี่เก้า
อยู่ชั้นล่างโลตัสมันอยู่ชั้นล่าง เข้าธงแล้วเข้าธงแล้ว
โอ้โห ปืนยิงกันเบาจังวะยิงเกาะแตกตั้งนานแล้วนะ
เข้าบ้าน ก๊อฟเข้าบ้านก๊อฟอยู่
Your squad mate lost the fight.
ชั้นล่าง
They will return to base.
ลงไหม
ล่วงล่วงฮะ โอเคครับดาว
เหมือนหน้าบ้านหน้าบ้าน
ซื้อผิดตัดได้นะ
หน้าบ้าน
ไปสะดวกซื้อบ้างครับ
วิ่งมาแล้ว
โอ้ยของโปรดเราเนี่ย คือยิงระเบิด
เอาไปเอาไป
เอ้า อะไรวะกูยิงก่อนนะ
Your squad mate was broken. They are no longer with us.
หลังนี้อย่างนี้พี่
อุ้ยโอ้โห ผ่านหน้าเลยโอ้โหเรียบร้อย
หลังนะ ข้างหลังอะ
ข้างหลังข้างหลังมีอีกข้างหลังมี
ข้างหลังบ้านหลังเดิมเลย
สองตัว
โอ้โห บ้าจริง
ไว้
สวย
คุณตี้ใช่ไหม
โคตี้โคตี้
คุณตี้เพราะไอ้นี่เห็นมีเสื้อแดงๆอยู่ข้าง
เออ เมื่อกี้ก็ลืมดูไว้ว่ามันมีกี่คน
นะนะ
ซ้าย
ไว้อีกหนึ่งครับ
ไว้
สวยหมดแล้ว
ขวาอีกก็ โอ้ยไม่น่าใช่ มันก็มีอะไรตรงนี้
เอาใครก่อน
ซื้อโลตัสโลตัสรวยสุด
โอ้โห โอเค
เฮ้ยมีโดนมีโดนมีโดนเจมอมีโดนเจมอ
Cash drop inbound.
ลูกกอดแตกอ่ะมีคนโดนเจมอ
กำลังลงไปนะฮะ
โอเค ตึงตึงตึงรอบนี้
ลงกล่องแล้วกัน
มีอีก
บ้านผมบ้านผม
โอ้ใครซื้ออ่ะ
โลตัสซื้อ โลตัสรวยสุด
โอเคล่วงไว้สามทีม
เฮ้ย
เอาเรื่องครับผม
สวยสวย
เอาว่ะ
แน่นอนจริง
อย่างตึงอย่างตึง เปิดโกซะด้วยโอ้ของดีนี่หว่าเราอะเฮ้ย regroup เฉยทีมงาน
ขออนุญาตดมของ
<laughs> ดมของเต็มที่ครับ
ขออนุญาตดมของ
เราชนะแล้วครับดมอะไร
Gas is inbound. The gas is starting to split.
ก็ได้ครับตอนนี้
Stay sharp down there.
อยู่ตรงไหนครับดมด้วยฮะ
<laughs>
อยู่บ้านน้องทัน ครับ
Enemy soldier incoming.
เฮ้ยมีโดดลงมาอีกอะ
นี่
Advise you head to the safe zone now. You have a lot of ground to cover.
โอ้ ผมเห็นแล้วเห็นแล้วลมกลางอยู่
มันไปทำไมตรงนู้นนะซื้อตรงสุสานเลย
รถมาทันเดอร์
ได้อยู่นี่หว่า
ขึ้นรถมา
รอใจเย็นอย่าเพิ่ง รอมาซื้อรอมาซื้อ นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปยิงอ่ะวิ่งเลยโดนยิงพวกเราเหรอ
เอา จอดหลังบ้านจอดหลังบ้าน
ลงลงลง
เฮ้ย
มอต้าลงมาจากเพื่อนเพื่อนซื้อมอต้าลง
มีมอต้าเป็นมอต้าจากไอ้ตรงนั้น
หายแล้ว
เป็นอะไรอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน
ตังก็ไม่มี
เออถือว่าโดนเยอะนะตรงเนี้ย
หืม
โอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ สองอันนะมอต้า
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ตกใจหมดเลยมอต้าอีกแล้ว
โอ้มอต้ามาหาพี่
ไม่
นะฮะ
อยู่ปั๊มล่างอยู่ปั๊มล่าง เยอะจังอะของเล่นมันอะ
เอา อันนี้ไม่อันนี้มีคนที่หนีลงไปเฮ้ยในบ้านเราบ้านเรามีที่ซื้อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โดนถล่มด้วยมอต้าอยู่
ไม่อยู่
ล้ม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 
โอเคไปโยไปโย
เฮ้ยชุบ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  เร็ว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 มันชุบมันชุบอยู่มันชุบอยู่มันแทงมันแทงมันแทง ชุบก่อนโอ้โหมันลุกก่อน
หลังมีข้างบน
บ้าจริง
ชุบตัวเองแข่งกับมันเหมือนกันแล้วมันลุกก่อนมันใช้ที่ปัดอกอ่ะเราใช้ปืน
กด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 
โอเคโอเค
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยัง regroup อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วเก็บกระสุนมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย
เอ้ยไอ้นั่นยังมาอยู่นะ
กล่องกระกล่องเกาะนะกล่องเกาะนะครับ
มาวะหรือมันไปแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีกล่องกระสุนอยู่อะ
มีไม่มีกล่องกระสุน
มามามา
มีใครจะเอาปืนชุบไหม
เอามา เอาครับ
ในบ้าน
ไปไปไปวิ่งวิ่งวงมาแล้ววงมาแล้ว
ครับ มาวงไปครับ
ไปครับมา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 
เมื่อกี้ข้างบนมีแจมลงมานะโดนยิงมาตอดมาเรื่อยๆเลย
มี
ไม่รู้ไอ้แต่ไอ้ตีข้างล่างมันหนีไปแล้วเมื่อกี้ที่บวกแล้ว
ปั๊มน้ำมันใช่ไหมล่ะหายไปเลย
ใช่ตีปาน้ำมันอะไปแล้ว
นั่นไง
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยข้างบนข้างบน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างบนข้างบนข้างบน
ครับ
ข้างบนข้างหน้า
ไอ้ตีเมื่อกี้แหละตีเมื่อกี้แหละ
หมดได้
โอ้แม่งไปรับเลยนี่หว่า นี่ไง mark ชมพู
ตรงไหนตรงไหนบนอ๋อ
mark ชมพู mark ชมพู
โอ้ยระเบิดใช่ไหม
นี่แล้ว
โอ้ยยิงให้ไม่ทัน
โอ้ อื้อหือ
โอ้โหแม่งสโมก
เออเดี๋ยวผม
ข้างหลังก็มาเว้ยเฮ้ย
แม่งระเบิดเยอะที่หมายเลย ชุบหน่อยชุบหน่อย มีใครมีหน้ากากชุบหน่อยครับ
มี เดี๋ยวมันกำลังไป
ไปไปไป
โอเคโอเค
วิ่งเลยวิ่งเลย
อ๋อชุบแล้วใช่ปะ
ฉีกซ้ายฉีกซ้าย
ลงมารับลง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 รับเลย
อืม
ไอ้พี่จะตายนั่นพี่จะตายแล้วพี่จะตาย พี่จะตาย
มันไม่ตายเว้ยเฮ้ยเราจะตายนะเนี่ย
เนี่ย
นี่ไง
หน้ากาก โอ้ไม่ไหว
อีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่งไม่ไหวถ้าแบบนี้ยาก
โอ้ยแล้วทำไมมันไม่ยอมไอ้นั่นวะ
หมดเลยครับทุกสิ่งอย่าง
เออไอ
ภาพเดิมๆที่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ซ้ำๆ
<laughs>
แต่สไนซ้ายอีก
น่าจะเอารถไปว่ะ
ภาพเดิมๆที่ซ้ำๆ
สไนซ้ายอีกมองเห็น แสงสี
โอ้
ยัง
ขาว
โห
หวังว่าต้องเหมือนเดิม
เออ
สวยเลยเนี่ย มุมที่มันอยู่สวยเลยอะ
ยังเหมือนเดิม
วิ่งเลาะมาได้
ไม่รู้
ไปครับไปครับ
หัวใจ
โดนหลัง
ความหวัง
ฉัน
โดนหลัง
ดีครับไปซื้อครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไร
เหลือที่ว่างให้
มีซ้ายนะ
กล่องตังครับไปครับกล่องตังเอาตังก่อนครับ
เธอได้ กี่แผล
ซ้ายมีสไนนะขึ้นเจ็ตสกีไป
เฮ้ยมันไม่ยอมร่อนวะ เออ
เดี๋ยวสกิลมันเสียงดัง
ดำน้ำ 101 มาก็มานะฮะ
ลองลอย ของน้ำตา
โอ้โหนี่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยทุบดิทุบดิ
เฮ้ย
ยิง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 
ทุบดิทุบดิทุบดิ โอเคไม่ทุบก็ได้
เอาเหี้ยกระสุน
เป็นปืนเป็นปืนเป็นปืน
ปืนหมด เอา
โอ้โห
Fought hard out there.
ลงไป
Return to base for debrief.
นึกว่าศพ
มือแข็งจัดครับผม
Give it to me like.